วันนี้มีโอกาสพาน้อง หมาที่รีสอร์ทมาทำหมันนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นน้ำตาน้องหมาเป็นครั้งแรก ตอนแรกก็ ไม่ได้แบบว่ามองหน้าน้องแต่พี่ อ่าที่คลินิกอะค่ะ เขาบอกว่า เอ๊ะ ทำไมน้องร้องไห้อะ อะไรอย่างเงี้ย เออ เขาก็เลยบอกให้เราอะพา น้องไปผ่อนคลายนะ มานั่งอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยพาน้องมานั่ง เออ น้อง น่าจะมี เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะน้องเป็น น้องหมาจรด้วยหรือเปล่า เหมือนน้องน่าจะเคยทิ้งมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกที่ที่เจอน้องนะคะ น้องไม่ได้แบบเป็นผิวแบบนี้นะคะ ก็คือจะมี เห็บมีหมัดเต็มตัวไปหมดเลยอะค่ะ ก็คือที่ใบหูนี่คือเต็มไปด้วยเห็บเลยนะคะ อันนี้คือ น้องหายแล้วเรียบร้อย ผิวก็ดี ตอนแรกอะมาแบบหลังก็เหวอะหวะเลยอะค่ะ น้องก็เลยกลัวว่าเราจะเอาน้องมาทิ้งหรือเปล่า ก็เลยมีน้ำตาออกมา อันนี้ก็คือ เป็นการคาดเดานะคะ แต่เพิ่งเคยเห็นน้ำตาน้องหมาเป็นครั้งแรกเหมือนกัน